สี่วิธีรักษาส้นเท้าแตกที่คุณแม่บ้านต้องรู้ สี่วิธีรักษาส้นเท้าแตกที่คุณแม่บ้านต้องรู้ด้วยข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านผลัดเซลล์ผิวเก่าออกก่อนและค่อยบำรุงตามด้วยผลิตภัณฑ์อื่นๆ หนึ่ง ใช้น้ำอุ่นและหินขัดเท้านี่คือวิธีรักษาส้นเท้าแตกแบบเบสิกที่สุดโดยเริ่มจากให้คุณผสมน้ำอุ่นใส่กะละมังขนาดเล็กแล้วแช่เท้าในน้ำอุ่นทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีเมื่อครบเวลาแล้วก็ให้ใช้หินสำหรับขัดเท้านำมาขัดถูเบาๆบริเวณรอยแตกเพื่อช่วยขจัดเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วให้หลุดออกไปทำให้ผิวหนังบริเวณส้นเท้านุ่มและเนียนมากขึ้นใช้วิธีนี้ต่อเนื่องหนึ่งเดือนจึงจะเห็นผลสองใช้น้ำสบู่น้ำมะนาวและวาสลีนนี่คือวิธีรักษาส้นเท้าแตกแบบวิธีที่ใช้น้ำสบู่ขั้นตอนก็เหมือนข้อที่หนึ่งเลยแช่เท้าในน้ำสบู่ประมาณสิบห้านาทีเมื่อครบเวลาก็ล้างเท้าให้สะอาดจากนั้นให้ใช้วาสลีนหนึ่งช้อนชาผสมกับน้ำมะนาวหนึ่งลูกนำมาถูบริเวณส้นเท้าแตกถูวนๆจนส่วนผสมซึมเข้าสู่ผิวหนังทำแบบนี้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งเช่นกันสามใช้มะนาวน้ำมันมะกอกและเกลือนี่คือวิธีรักษาส้นเท้าแตกแบบวิธีที่ใช้มะนาวเตรียมส่วนผสมคือน้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะเติมน้ำมันมะกอกกับเกลือเล็กน้อยคนผสมให้เข้ากันพักไว้ทำความสะอาดเท้าให้เรียบร้อยนำส่วนผสมที่ทำไว้มาขัดเบาขัดเบาและนวดบริเวณส้นเท้าทำสลับไปมาบนส้นเท้าแตกทั้งสองข้างประมาณสิบห้านาทีแล้วใช้ผ้าเช็ดออกให้สะอาดทำแบบนี้สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งสี่น้ำอุ่นเบกกิ้งโซดาและน้ำตาลทรายแดงนี่คือวิธีรักษาส้นเท้าแตกแบบวิธีที่ใช้น้ำอุ่น คือนำเบกกิ้งโซดาสองช้อนโต๊ะใส่ลงในอ่างน้ำอุ่นแล้วแช่เท้าสิบห้านาทีจากนั้นนำเบกกิ้งโซดาสามส่วนน้ำเปล่าหนึ่งส่วนกับน้ำตาลทรายแดงหนึ่งส่วนผสมให้เข้ากันแล้วนำมาสครับให้ทั่วเท้าประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งห้า นาทีจากนั้นล้างออกเช็ดเท้าให้แห้งแล้วตามด้วยการทาครีมบำรุงนี่คือสี่ขั้นตอนผลัดเซลล์ผิวก่อนที่จะทำการบำรุงด้วยการทาครีมต่างๆคุณมีคำแนะเพิ่มเติมสามารถร่วมพูดคุยกับเราได้ที่เพจไทยนิว
รู้จักวิธีสร้างลมแลกเปลี่ยนใช้แค่พัดลม ช่วยให้ห้องเย็น แถมประหยัดค่าไฟ ต้องบอกเลยว่าเทคนิคการทำให้ห้องเย็นนั้นกลายเป็นสิ่งที่หลายหลายคนพยายามคิดค้นหาหนทาง ถ้าบ้านใครมีเครื่องปรับอากาศก็คงไม่ต้องวุ่นวายหาวิธีการเหล่านี้ แต่สำหรับใครที่ไม่มีเครื่องปรับอากาศ การพึ่งพาพัดลมเป็นตัวช่วยให้ความเย็นก็ดูจะเป็นทางเลือกที่ง่าย และประหยัดกว่า และวิธีสร้างลมแลกเปลี่ยน ก็เป็นอีกเทคนิคเพิ่มความเย็นให้กับห้องแบบประหยัดเงินในกระเป๋า วิธีสร้างลมแลกเปลี่ยนคืออะไร การสร้างลมแลกเปลี่ยนเป็นการดันอากาศร้อนออกไปพร้อมดึงอากาศเย็นเข้ามา ซึ่งจะทำให้เกิดลมเย็นสบาย วิธีการสร้างลมแลกเปลี่ยน อุปกรณ์ พัดลมสองตัว วิธีการ หนึ่ง ปิดประตูหน้าต่าง ม่าน และมูลี่กันแสงในห้องทั้งหมดในตอนกลางวัน เพื่อป้องกันแสงแดด สอง รอพระอาทิตย์ตกดิน จากนั้นเปิดหน้าต่าง แล้วนำพัดลมมาสองตัว สาม วางพัดลมตัวแรกแล้วเปิดโดยหันหน้าออกไปนอกหน้าต่างในห้องที่คุณต้องการให้อากาศเย็น สี่ สร้างกระแสลมโดยใช้พัดลมตัวที่สองเป่าอากาศเข้าหาพัดลมตัวแรก วางพัดลมตัวที่สองหันหน้าเข้าด้านใน อาจจะอยู่หน้าต่างบานที่สองหรือหันเข้าหาห้องที่ต้องการให้อากาศเย็น การจัดวางแบบนี้จะช่วยดันอากาศร้อนเก่าออกไป และดึงอากาศเย็นสดชื่นเข้ามาแทนที่ ช่วยให้คุณรู้สึกเย็นสบายโดยไม่ต้องพึ่งแอร์เลย กินตอนดึก พฤติกรรมเสี่ยง Night Eating Syndrome กินจุกจิบ กินจุบจิบ ยิ่งดึกยิ่งหิว ไหนใครกำลังมีพฤติกรรมแบบนี้บ้าง ช่วงเช้า และช่วงเที่ยงมักรู้สึกไม่ค่อยหิว และไม่ค่อยอยากทานอาหารสักเท่าไหร่ แต่ตกดึกทีไรจะหนักจะเต็มเป็นพิเศษตลอด บางครั้งนอนนอนอยู่เป็นต้องตื่นขึ้นมาหาอะไรทาน แน่นอนว่าการทานอาหารมื้อดึกบ่อยๆไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่ เพราะนอกจากจะทำให้น้ำหนักตัวของคุณเพิ่มขึ้นแล้ว ยังทำให้คุณเสี่ยงเกิดโรค Night Eating Syndrome อีกด้วย Night Eating Syndrome คืออะไร Night Eating Syndrome เป็นพฤติกรรมของผู้ที่ไม่หิว หรือไม่ชอบทานอาหารในช่วงเวลากลางวัน แต่กลับรู้สึกหิวมาก และทานเยอะเป็นพิเศษในมื้อดึก ในบางครั้งถึงขั้นมีอาการนอนไม่หลับเพราะความหิว จนทำให้ต้องตื่นขึ้นมาหาอะไรทานในเวลาดึกๆ และหากไม่มีอะไรตกถึงท้องก่อนนอนก็จะทำให้นอนไม่หลับ หรือไม่ happy ที่จะนอนต่อ สำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองเสี่ยงเป็น Night Eating Syndrome หรือเปล่าลองมาเช็คอาการด้านล่างนี้กันเลยค่ะ อาการของผู้ที่เป็น Night Eating Syndrome ในช่วงเช้า และช่วงกลางวันจะรู้สึกไม่ค่อยหิว หรือทานน้อยมากๆ รู้สึกเจริญอาหารมากเป็นพิเศษในมื้อดึกชอบ ทานอาหารมื้อดึกจะรู้สึก happy มากถ้าได้ทานอาหารก่อนนอน บางครั้งสะดุ้งตื่นกลางดึก และต้องได้ทานอะไรก่อนถึงจะนอนหลับอีกครั้งได้ละเมอลุกขึ้นมาทานอาหาร รู้สึกว่าการทานมื้อดึกเป็นวิธีคลายเครียดอีกอย่างหนึ่ง Night Eating Syndrome ส่งผลกระทบให้เกิดโรคอะไรบ้าง พฤติกรรมการรับประทานอาหารมื้อดึกบ่อยๆนั้น ส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างแน่นอนค่ะ หากใครที่เป็นอยู่ควรรีบแก้ไขพฤติกรรมด่วนเลยนะคะ เพราะการที่ทานอาหารก่อนนอน และไม่มีกิจกรรมมาช่วยย่อยอาหาร หรือการทานแล้วนอนเลย อาจส่งผลให้เกิดโรค และอาการดังนี้ โรคอ้วน โรคท้องอืดท้องเฟ้อ กรดไหลย้อน โรคกระเพาะ โรคความดันโลหิตสูง ประสิทธิภาพการทำงานของสมองลดลง เพราะเกิดจากการสะดุ้งตื่นบ่อยครั้ง วิธีการรักษา Night Eating Syndrome ใครที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังมีพฤติกรรมเข้าข่าย Night Eating Syndrome และเพื่อไม่ให้ส่งผลเสียต่อสุขภาพ คุณอาจต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทานอาหาร และเยียวยาด้านจิตใจ ซึ่งสามารถทำได้ดังนี้ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานใหม่ทั้งหมด สิ่งแรกที่ควรทำคือ จัดตารางการทานอาหารใหม่ โดยอาจให้นักโภชนาการมาดูแลในช่วงแรก เพื่อทำให้คุณสามารถทานอาหารตามช่วงเวลาได้อย่างเหมาะสม ลดความเครียด เพราะบ่อยครั้งที่ความเครียดส่งผลให้เกิดอาการนอนไม่หลับ จนต้องหาอะไรทานในมื้อดึกเพื่อระบายความเครียด รักษาด้วยฮอร์โมน เนื่องจากในผู้ป่วยบางรายมีสาเหตุมาจากฮอร์โมนที่แปรปรวนผิดปกติ และมีการหลั่งฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนออกมามากจนเกินไป จึงทำให้ร่างกายต้องการสารอาหารมาทดแทน นี่จึงทำให้คุณหิวในช่วงเวลาดึก ดังนั้นควรปรึกษาแพทย์เพื่อแก้ไข และปรับระดับฮอร์โมน ปรึกษาจิตแพทย์ หากรู้สึกว่าอาการ Night Eating Syndrome ส่งผลกระทบต่อจิตใจ คุณอาจต้องเข้าพบจิตแพทย์ เพื่อใช้วิธีการทางจิตวิทยาในการรักษา และบำบัด หากใครที่ชอบทานอาหารมื้อดึกเป็นประจำ หรือทานแบบจัดหนักจัดเต็มในเวลาก่อนนอนอยู่ตลอด แน่นอนว่าถ้าปล่อยให้ตัวเองมีอาการ Night Eating Syndrome ไปนานๆ นอกจากจะทำให้คุณมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นแล้ว อาจทำให้คุณต้องเผชิญกับปัญหาสุขภาพอีกด้วย และเพื่อให้มีสุขภาพที่ดี ควรรับประทานอาหารให้ตรงเวลา และทานให้ครบทั้งห้าหมู่จะดีกว่า